บทความพิเศษเป็นบทความเก่าที่เขียนขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราช เห็นว่ามีสาระสำคัญอยู่พอสมควร จึงขออนุญาตนำมารวมไว้กับพระประวัติในสื่อธรรมะชุดนี้พร้อมกันเลยนะครับ90 พรรษา สมเด็จพระญาณสังวร โดยพระอาจารย์กันตสีโล แครอล บิลบี บทความจากวารสารพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกฉบับพิเศษ เนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงเจริญพระชนมายุครบ 90 พรรษา ในวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2546 นี้ องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก ได้ขอให้อาตมาภาพ เขียนบทความเล่าเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับพระองค์ลงในวารสาร เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชองค์พระประมุขของพุทธศาสนิกชนชาวไทยสืบไป ในลำดับแรกนี้ขอเล่าประวัติส่วนตัวของอาตมาภาพผู้เขียนสักเล็กน้อย เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจว่าอาตมามีความเป็นมาอย่างไร และมีเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้อาตมาภาพมาเกี่ยวข้องกับเจ้าพระคุณสมเด็จที่วัดบวรนิเวศวิหาร อาตมาภาพมีนามเดิมว่า แครอล บิลบี เกิดที่รัฐอินเดียนาสหรัฐอเมริกา และเดินทางมายังประเทศไทยครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2521 เมื่อมีอายุเพียง 18 ปี มีจุดประสงค์จะบรรพชาอุปสมบทเพื่อศึกษาและปฏิบัติธรรม ครั้งแรกนั้นไม่ได้ประสบความสำเร็จอยู่กรุงเทพเพียง 7 วันแล้วต้องกลับสหรัฐ ครั้งที่สองบุญช่วยได้พบกับพลตรีโอภาสรัตนบุรี และภรรยาดร.สารพีรัตนบุรี ซึ่งขณะนั้นเพิ่งจบปริญญาเอก และกำลังเดินทางกลับประเทศไทย ทั้งคู่ได้เมตตาอาตมาภาพฉันญาติ แต่ครั้งนี้ยังไม่ได้บวชตามประสงค์ ได้ข่าวจากบ้านว่าโยมยายเป็นมะเร็ง ควรกลับไปโดยด่วน ครั้งนั้นอยู่กรุงเทพเพียง2 อาทิตย์เท่านั้น และต้องกลับสหรัฐ เดินทางมาประเทศไทยครั้งที่3เมื่อพุทธศักราช 2523 จึงได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดเขมาภิรตาราม อำเภอสวนใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน โดยมีท่านเจ้าคุณพระราชสารสุธีจากอุคเสโน เป็นพระอุปัชฌาย์ เหตุที่ไปบวชเณรที่วัดเขมาภิรตารามนั้น ก็เพราะด็อกเตอร์สารพีนับเป็นญาติเกี่ยวดองกับท่านเจ้าคุณพระราชสารสุธี จึงขอฝากอาตมาภาพเป็นศิษย์ ต้นพรรษา 2523 นั้น ด็อกเตอร์สารพีได้ทราบว่าวัดบวรนิเวศวิหารมีพระภิกษุชาวต่างประเทศหลายรูป ทั้งตะวันออกและตะวันตก แต่ที่สำคัญที่สุด คือเจ้าพระคุณสมเด็จขณะที่ดำรงสมณศักดิ์สมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระญาณสังวรเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศ สอนธรรมะเป็นภาษาอังกฤษประจำวันจันทร์พุธและวันศุกร์ เว้นแต่มีภารกิจอื่นก็จะทรงมอบให้สัทธิวิหาริกรูปใดรูปหนึ่งเป็นวิทยากรแทน ดร.สารพีจึงคิดว่า ถ้าอาตมาภาพมาฟังธรรมะที่วัดบวรนิเวศ จะเป็นประโยชน์มาก จึงได้นัดอาตมาภาพเข้าเฝ้าเจ้าพระคุณสมเด็จเพื่อขออนุญาตให้อาตมาภาพฟังธรรมะเป็นภาษาอังกฤษ ตอนนั้นภาษาไทยของอาตมาภาพไม่ค่อยมีเนื้อมีหนังเลย จึงไม่สามารถถ่ายทอดเนื้อความที่รับสั่งในวันนั้นให้ทราบได้ เจ้าพระคุณสมเด็จมีพระเมตตาและความเอ็นดูทรงมองอาตมาภาพเช่นเดียวกับผู้ใหญ่มองเด็ก คงเป็นเพราะทรงเห็นว่าอาตมาภาพอายุน้อยกระมังจึงรับสั่งว่า มีอายุครบบวชก็มาอยู่ที่นี่ก็ได้ สมเด็จพระสังฆราชทรงเล่าเรื่องให้อาตมาภาพฟังมากมายเกี่ยวกับพระองค์ท่านเองในวันต่างๆบ้าง เรื่องเก่าของวัดบวรนิเวศบ้าง เรื่องแปลกประหลาดบ้าง อาตมาภาพขอนำบางเรื่อง ที่คาดว่าผู้อ่านคงไม่เคยได้อ่านได้ฟังที่ไหนมาก่อนเลย มาเล่าสู่กันฟัง พระชนมายุประมาณ 2-3 ขวบ ญาติผู้ใหญ่พาท่านออกมาที่ระเบียงชั้นสองของเรือนแถว ซึ่งเป็นหอแต่งงานของมารดาบิดา ท่านประทับยืนอยู่ที่ระเบียงนั้นแล้วเห็นผู้ชายสองคนมีคานหามเดินมาถึงเชิงบันไดแล้วหยุดยืนอยู่ตรงนั้น เมื่อท่านนั่งสองคนนั้นก็นั่งเหมือนกัน ท่านพูดกับญาติผู้นั้นว่า ดูสิมีใครมา มีคานหามมาด้วย ญาติคนนั้นหันมาแล้วใช้มือทำท่าปิดปากไม่ให้พูด แล้วสองคนนั้นก็หายตัวไปต่อหน้าต่อตา ตอนที่ยังอาศัยในเรือนหอนั้นมีหนังตะลุงในตลาดเมืองกาญจนบุรี ท่านอยากไปดูมากเหลือเกิน แต่ไม่มีผู้ใหญ่พาไปก็เลยแอบออกไปแต่ผู้เดียว เดินเข้าตรอกหลังบ้านซึ่งเป็นเส้นทางที่ทะลุตลาด พอมีสุนัขตัวใหญ่ตัวหนึ่งยืนสูงเท่านั้นยืนขวางอยู่ จะไล่อย่างไรก็ไม่ยอมหลีกให้ผ่านไปดูหนังตะลุง พอดีป้ามาพบเข้าจึงเอาท่านขี่คอจึงออกไปได้ อีกคราวหนึ่งท่านกำลังไปวัดเหนือเพื่อขานนาคบวชเณร เวลาใกล้ค่ำปรากฏว่ามีสุนัขตัวหนึ่งเดินนำทางไป พอเดินไปใกล้กุฏิสงฆ์ สุนัขตัวนั้น ก็หายตัวเข้าไปในต้นไม้ ยุคก่อนเปลี่ยนการปกครองขณะที่เจ้าพระคุณสมเด็จยังเป็นสามเณรปริญญาอยู่ วันพระราชทานพระกฐินที่วัดบวรนิเวศวิหาร สามเณรปริญญาทุกรูป จะขึ้นรับพระราชทานไตรจีวรจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7ที่บันไดหน้าประตูพระอุโบสถ เรื่องภาษาต่างประเทศ อาจารย์ที่ถวายความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษและสันสกฤตนั้นมีชื่อว่าสวามีสัตยานันทปุรี สมเด็จพระสังฆราชทรงเล่าว่าสวามีสัตยานันทปุรีเป็นชาวภารตะโดยกำเนิด หลังจากประเทศอังกฤษยึดครองประเทศอินเดียนั้น สวามีเข้าร่วมในกลุ่มที่เรียกร้องอิสรภาพให้กับอินเดียกลุ่มเดียวกันกับมหาตมะคานธี ทางการอังกฤษพยายามกำจัดผู้ที่เป็นเสี้ยนหนามต่ออำนาจการปกครอง ก็เห็นควรที่จะหาทางเนรเทศสวามีสัตยานันทปุรีออกไปอยู่ต่างประเทศ พระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์ทรงทราบเรื่องนี้ก็เลยเชิญสวามีสัตยานันทปุรีมาอยู่ประเทศไทย ท่านสวามีสัตยานันทปุรี เลี้ยงชีพด้วยการเป็นครูสอนภาษา ครั้งนั้นพระเณรวัดบวรนิเวศวิหารเรียนภาษาอังกฤษและภาษาสันสกฤตกันมากที่ตึกสามัคคีธรรมทาน ซึ่งเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ทรงสร้าง สำหรับตึกนี้ตอนหลังได้รื้อลงและสร้างตึกสวธรรมนิเวศแทน ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองทหารญี่ปุ่นยึดครองประเทศต่างๆในเอเชียอาคเนย์ และขอผ่านประเทศไทย มีแผนสร้างทางรถไฟเพื่อเชื่อมเส้นทางระหว่างประเทศต่างๆตั้งแต่สิงคโปร์ตลอดจนถึงประเทศพม่า ช่วงนั้นท่านสวามีสัตยานันทปุรีคงร่วมกลุ่มเคลื่อนไหวให้ญี่ปุ่นถอนกองทัพออกจากประเทศไทยด้วย ญี่ปุ่นคงเห็นว่าท่านสวามีสัตยานันทปุรีเป็นเสี้ยนหนามเหมือนกัน จึงดำเนินการพาท่านสวามีขึ้นเครื่องบินออกไปเหนือทะเลอันดามัน และทิ้งตัวท่านสวามีลงทะเล จากนั้นมาจึงไม่มีใครเห็นหน้าท่านสวามีสัตยานันทปุรีอีกเลย สำหรับเรื่องนี้ในบางที่กล่าวว่าญี่ปุ่นยิงเครื่องบินท่านตก หลวงสุริยพงศ์พิสุทธิแพทย์กระจ่างบุญนาคเป็นอาจารย์ถวายความรู้ภาษาฝรั่งเศสและภาษาเยอรมัน และนายสิริสอนสงครามเป็นครูภาษาจีน สามภาษานี้พระองค์ทรงเรียนที่ตำหนักคอยท่าปราโมท ขณะทรงดำรงสมณศักดิ์ที่พระโสพลคณาภรณ์ เจ้าพระคุณสมเด็จทรงมีความชำนาญในภาษาเหล่านี้พอประมาณ อย่างภาษาจีนพระองค์ตรัสเล่าว่าอ่านป้ายภาษาจีนได้สะดวกไม่ลำบากเลย เวลาอาตมาภาพเข้าเฝ้าถวายงานในการรับแขกชาวยุโรปหรือจีน บางครั้งพระองค์ทรงมีรับสั่งเป็นภาษาฝรั่งเศสเยอรมันหรือจีนตามชาตินั้นๆทำให้แขกเหล่านั้นแปลกใจไปตามๆกันและมีความปลาบปลื้มที่พระองค์ทรงอุตส่าห์ตรัสภาษาของพวกเขาได้ กิจกรรมประจำวันที่เจ้าพระคุณสมเด็จทรงโปรดมากอย่างหนึ่งคือทรงอ่านหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษรายวันให้ผู้เขียนฟัง คือพระองค์จะโปรดให้อาตมาภาพเลือกเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วทรงถวายให้พระองค์ทรงอ่าน ถ้าติดขัดตรงไหนหรือความหมายไม่กระจ่างชัด ก็เป็นหน้าที่ของอาตมาภาพกราบทูลความหมายหรือคำที่ถูกต้อง บางครั้งมีข่าวแปลกๆเป็นเหตุให้เจ้าพระคุณสมเด็จมีพระวินิจฉัยขำๆเหมือนกัน พระอัจฉริยภาพทางด้านวรรณกรรมและความเป็นอัจฉริยะบุคคลมักปรากฏให้เห็นอยู่เนืองๆที่เรายังไม่ได้คิด ด้วยความไหวพริบทรงทราบคำลึกซึ้งต่างๆที่ไม่น่าจะทรงทราบได้ ดังที่จะได้อธิบายต่อไป เป็นเหตุที่อาตมาภาพยกย่องเจ้าพระคุณสมเด็จว่าเป็นอัจฉริยะบุคคลทางด้านการศึกษาและเป็นธรรมกถึกที่หายากยิ่งในสมัยนี้ ตอนที่อาตมายังไม่คุ้นสำนวนภาษาไทย เจ้าพระคุณสมเด็จมีรับสั่งว่า He kicked me in my eye อาตมาภาพงงมาก นึกว่ามีชายฉกรรจ์ขึ้นตำหนักแล้วประทุษร้ายพระอุปัชฌาย์ของเรา เพิ่งรู้ตอนนั้นเองว่า คำว่าเตะตานั้นแปลว่าอะไร เจ้าพระคุณสมเด็จมีรับสั่งถามว่า ทำไมห้องน้ำในภาษาอังกฤษจึงเรียกว่า restroom ทูลถามว่าควรเรียกอย่างไรดี สมเด็จตอบว่า อ้าว ควรเรียกว่า happiness room อย่างไรล่ะ เพราะสุขาแปลว่า happy อยู่แล้ว ต้นปีพุทธศักราช 2524 เจ้าพระคุณสมเด็จเสด็จเยี่ยมเยือนพระเถระผู้ใหญ่สายกรรมฐาน มีหลวงปู่ขาวอนาลโย และหลวงปู่เทศ เทศรังสีเป็นต้น ช่วงนั้นมีงานพระราชทานเพลิงศพ ท่านอาจารย์บุญมา ฐานะเปโม และท่านอาจารย์วันอุตโม ที่มรณภาพคราวที่เครื่องบินตกที่ปทุมธานี พุทธศักราช 2523 เจ้าพระคุณสมเด็จมีรับสั่งให้อาตมาภาพตามเสด็จ คราวนั้นไปกราบหลวงปู่เทศที่วัดหินหมากเป้งศรีเชียงใหม่ หลวงปู่ขาวที่วัดถ้ำกลองเพลหนองบัวลำพู พักอยู่วัดละ2 หรือ 3 วัน พระองค์ทรงเล่าว่า สมัยก่อนใช้เวลาว่างไปอยู่วัดป่าทางอีสาน เพื่อสนทนาและปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์สายกรรมฐาน งานพระราชทานเพลิงศพท่านพระอาจารย์บุญมาและท่านอาจารย์วัน เจ้าพระคุณสมเด็จและพระราชาคณะพักแรมที่ภูพานราชนิเวศ ส่วนผู้เขียนและพระอื่นๆไปพักที่วัดป่าอุดมสมพร วัดของหลวงปู่ฟั่นอาจารโรที่จังหวัดสกลนคร วันหนึ่งที่วัดป่าอุดมสมพร เจ้าพระคุณสมเด็จเสด็จขึ้นชั้นบนศาลาทรงกราบพระประธานและรูปเหมือนหลวงปู่ฟั่น สักพักก็เสด็จลงมาประทับบนโซฟาใต้ถุนศาลา ตอนนั้นอาตมาอยากกราบทูลถามเรื่องภูมิจิตของท่านอาจารย์ฟั่นให้เจ้าพระคุณสมเด็จทรงอธิบาย เพราะไม่เห็นว่าจะเสียหายตรงไหน แต่เพื่อความสุภาพก็ต้องทูลอ้อมๆเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลเป็นไทยว่า ได้ยินว่าท่านอาจารย์ฟั่นเป็นพระอรหันต์ พอกราบทูลแค่นั้นแหละ พระองค์ทรงหันมาและรับสั่งค่อนข้างดุว่า อย่าพูดอย่างนั้น อาตมาภาพก็อึ้งสักครู่หนึ่ง และพยายามคิดในใจว่า อาตมาผิดตรงไหน เป็นคำถามที่ไม่ควรถามตรงไหน แต่ด้วยความเคารพในเจ้าประคุณสมเด็จมาก ก็เลยไม่กราบทูลถามเรื่องนี้อีกตลอด7 ปี ตอนหลังความคิดเรื่องปัญหาข้อนี้ก็วนเวียนในหัว อยากกราบทูลถามอีก ก็เลยกราบทูลถามในเวลาเข้าเฝ้า หลังจากกราบทูลเท้าความเดิม เจ้าพระคุณสมเด็จทรงอธิบายอย่างมีเชิงมีอรรถ แต่อาตมาภาพไม่เข้าใจอีก ต่อมาอีก7 วันขึ้นไปกราบทูลอีก เจ้าพระคุณสมเด็จทรงอธิบายว่า พระโสดาบันทราบว่าใครเป็นโสดาบันด้วยกัน แต่ไม่อาจทราบภูมิที่เหนือกว่ากัน พระสกทาคามีคงทราบพระสกทาคามีด้วยกันและต่ำลงมา แต่ไม่ทราบภูมิที่เหนือกว่านั้น พระอนาคามีก็เช่นเดียวกัน พระอรหันต์คงทราบทั้งหมด พระองค์ทรงอธิบายต่อไปอีกว่า บางครั้งชาวบ้านยกย่องพระองค์นี้หรือองค์นั้นด้วยความสนิทสนมว่า พระอาจารย์ของเราเป็นพระอรหันต์ ทั้งที่ไม่ได้เป็นภูมินั้นจริง นั่นก็บาปอยู่แล้ว และบางคนอาจจะกล่าวถึงพระภิกษุอื่นด้วยอคติว่า ท่านมิได้เป็นพระอรหันต์จริงดอก ทั้งที่ท่านเป็นพระอรหันต์จริง นั่นก็ยิ่งบาปเข้าไปใหญ่ แม้เราจะไม่ทราบภูมิของท่านพระอาจารย์ แต่เมื่อเราเทียบเคียงคำสอนและปฏิปทาของท่านว่าตรงกับคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เราก็เคารพกราบไหว้ท่านอาจารย์ในฐานะที่ท่านเป็นพระสุปฏิปันโน คือปฏิบัติดี และอุชุปฏิปันโน คือปฏิบัติชอบ ตรงนี้แหละ ฟังแล้วรู้สึกว่าพระองค์ท่านเป็นปราชญ์ เวลาศิษย์มีความสงสัยครอบงำ ก็สามารถอธิบายธรรมะให้แจ่มแจ้งจนคลายความสงสัยนั้นออกไปได้ แต่ใช่ว่าเจ้าประคุณสมเด็จจะทรงอธิบายความเชิงวิชาการเพียงอย่างเดียวโดยไม่มีพระอารมณ์ขัน ตรงกันข้าม หลายครั้งหลายคราวอาตมาภาพต้องกลายเป็นตัวโจ๊ก คนที่เข้าเฝ้ามีหลากหลายชนิดทุกกลุ่มทุกศาสนาองค์กร มีอยู่วันหนึ่ง เจ้าพระคุณสมเด็จมีรับสั่งให้ต้องรับแขกคนหนึ่งชื่อว่าศรีชินมอย เป็นครูสอนศาสนาประยุกต์ชาวอินเดีย มีลูกศิษย์ลูกหาชาวตะวันตกเป็นจำนวนมาก ในวันนั้นศิษย์ก็แต่งตัวแบบแขกจริงๆ แล้วอาตมาภาพก็ทราบจากข่าวหนังสือพิมพ์ก่อนนั้นแล้วว่าศรีชินมอยมาแวะกรุงเทพ ศรีชินมอยสอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยเสียงเพลง อาตมาภาพไปที่คณะเหลืองรังสีและรับแขกในห้องชั้นล่างกุฏิหลวงกัมปนาทแสนยากร ซึ่งอยู่ข้างหน้าตำหนักคอยท่า อาตมาภาพเห็นคณะสีชินมอยกำลังจัดเก้าอี้และประกอบโครงเหล็กทำอะไรต่อมิอะไรอยู่หน้าตำหนักโดยไม่ทราบว่า อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าชีวิตของอาตมาภาพจะต้องแขวนอยู่บนเส้นด้ายและอาจจะดับลงอย่างไม่มีพิธี สีชินมอยกราบทูลความเห็นต่างๆแล้วเจ้าพระคุณสมเด็จก็ทรงตอบ เสร็จแล้วสีชินมอยกราบทูลขออนุญาตยกองค์เจ้าพระคุณสมเด็จ อาตมาคิด เอ๊ะยังไง แต่ไม่ต้องห่วงเจ้าพระคุณสมเด็จทรงมีทางออกเสมอ พระองค์ทรงชี้มาทางอาตมาและรับสั่งว่ายกองค์นี้ก็แล้วกัน แล้วทุกคนก็ลุกออกไปยืนที่หน้าตำหนักคอยท่า อ้าวและอาตมาภาพจะทำยังไงเนี่ย จริงๆแล้วอาตมาภาพคิดจะเดินหนี แต่คิดดูอีกทีก็น่าเกลียด เพราะเส้นทางหนีก็ต้องผ่านหน้าที่ประทับของเจ้าพระคุณสมเด็จ จริงๆโครงเหล็กนั้นไม่ได้สูงอะไรมากนัก สูงแค่ประมาณกุฏิชั้นที่สองเท่านั้นเอง แต่นอกจากอาตมาภาพจะต้องปีนป่ายไปยืนบนแท่นที่เล็กพอดีตัวท่ามกลางสายตาคนจำนวนมากแล้วอาตมาภาพยังต้องชั่งน้ำหนักก่อนให้เขาติดเบอร์ประกาศเพื่อให้ชาวโลกรู้ว่า นักพรตกำลังยกน้ำหนักกี่ปอนด์ เมื่ออาตมาภาพขึ้นไปแล้ว สีชินมอยก็มายืนอยู่ข้างใต้ฐานนั้น รวบรวมสมาธิเพื่อที่จะใช้เป็นกำลังในการยก พอยกขึ้นแล้ว แทนที่อาตมาภาพยืนอยู่ก็เอนไปเอนมา ทำให้อาตมาภาพเสียวูบวาบทั้งตัว ที่น่าตกใจที่สุดก็คือ ขณะที่สีชินมอยยกตัวอาตมาภาพขึ้นไปนั้น พวกศิษย์ของเขาก็ร้องเพลงคอรัสออกมาคงเป็นเพลงเรียกสมาธิกระมัง ตอนแรกอาตมาก็สะดุ้งแต่อาตมาอดขำไม่ได้ เจ้าพระคุณสมเด็จทรงเล่าว่า สมัยที่เขมรได้เอกราชจากฝรั่งเศสใหม่ๆ เขมรได้อัญเชิญพระธาตุมาจากพิพิธภัณฑสถานแห่งเมืองกัลกัตตาประเทศอินเดีย มาฉลองที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชารัฐบาลเขมรได้อาราธนาพระภิกษุจากกรุงเทพไปร่วมพิธีด้วย4รูปและจัดพิธีขึ้นในวันอาทิตย์ที่5ตุลาคมพุทธศักราช 1995 เจ้าพระคุณสมเด็จขณะดำรงสมณศักดิ์ที่พระโสพลคณาภรณ์ก็ได้ไปร่วมพิธีนี้ เจ้าหน้าที่เขมรกราบทูลอาราธนา เจ้าพระคุณสมเด็จทอดพระเนตรพระบรมสารีริกธาตุอย่างใกล้ชิด พระธาตุมีรูปทรงองค์แหลมๆยาวๆ เมื่อพระองค์เสด็จกลับถึงพระตำหนักก็พบพระธาตุปรากฏอยู่ที่หน้าพระ ราวกับปาฏิหาริย์ ทรงเล่าต่อไปว่า เดี๋ยวนี้พระธาตุองค์นี้ก็ได้บรรจุไว้ในพระเจดีย์วัดบวรนิเวศ วันหนึ่งขณะอาตมาภาพเข้าเฝ้ากราบทูลเรื่องพวกติดยาเข้าวัดขโมยเต่าเป็นประจำ เจ้าพระคุณสมเด็จทรงเล่าว่า สมัยที่ยังเสด็จตรวจวัดพระองค์เดียว คืนหนึ่งดำเนินถึงบริเวณพระอุโบสถประมาณ 2:00 เจอพอดี ชายสองคนกำลังรื้อหงลงมาจากเสาหงหน้าพระอุโบสถ ที่แท้จริงได้รื้อตัวหนึ่งลงแล้ว พอพวกขโมยเห็นเจ้าพระคุณสมเด็จมาก็เปิดหนี มีอยู่คืนหนึ่งเกิดเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่งด้านหลังวัดบวร ในตรอกบวรรังสีเหตุเกิดประมาณ 1:00 อาตมาภาพกำลังจำวัดอยู่และค่อยตื่นขึ้นด้วยได้ยินเสียงคนพูดที่ดังขึ้นทุกขณะ มีเสียงทุบสังกะสีแว่วมาจากด้านหลังตำหนักคอยท่า จึงลงจากกุฏิและเดินข้ามสะพานระหว่างตำหนักคอยท่าและกุฏิอันแสงไปสืบดู ปรากฏว่าบ้านหลังหนึ่งที่ติดกับตึกสวธรรมนิเวศ เกิดเพลิงไหม้ลุกใหญ่โตมโหฬารอย่างรวดเร็ว และกำลังลามมาทางตำหนักคอยท่า ขณะนั้นอาตมาภาพได้ยินลูกศิษย์เคาะประตูชั้นบนตำหนักคอยท่าอย่างแรง คงพยายามปลุกเจ้าพระคุณสมเด็จเพื่อให้หนีไฟ พอเข้าไปในห้องบรรทมลูกศิษย์กราบทูลเรื่องเพลิงไหม้ด้วยเสียงสั่นและน้ำตาคลอเบ้า เจ้าพระคุณสมเด็จก็รับสั่งอย่างใจเย็นว่า เพลิงไหม้หรือ ทรงห่มจีวรแล้วเสด็จลงจากตำหนัก ท่านเจ้าคุณพรหมมุนีวิชมัยปุญญราโมมานั่งรอที่ห้องเลขานุการแล้วด้วยอาการหน้าบึ้งเพราะกุฏิของท่านอยู่ใกล้ไฟมากที่สุด ตอนนั้นพระสัทธิวิหาริกบางรูปต้องการจะนำเสด็จไปประทับที่ศาลา150ปีซึ่งอยู่ตรงกลางวัดทางทิศเหนือเพื่อให้เจ้าพระคุณสมเด็จปลอดภัยและห่างที่เกิดเหตุมากที่สุด แต่เจ้าพระคุณสมเด็จไม่โปรดเช่นนั้นโปรดที่จะเสด็จไปตรวจดูคณะแดงรังสีและคณะเขียวรังสีซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เพลิงไหม้ และประทับดูอยู่จนไฟสงบ วันรุ่งขึ้นหนังสือพิมพ์ไทยบางฉบับลงข่าวว่า สมเด็จพระสังฆราชทรงดับไฟด้วยเพ่งกสิณ ความจริงเป็นอย่างไรอาตมาไม่ทราบได้ แต่ก็แปลกตรงที่วัดบวรนิเวศวิหาร ได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ครั้งนี้เพียงเล็กน้อย ทั้งที่เหตุเกิดติดรั้ววัด วันหนึ่งเจ้าพระคุณสมเด็จประทานหมอนใบหนึ่งให้ลูกศิษย์นำมาที่กุฏิ วันรุ่งขึ้นศิษย์ก็เดินกลับมาอีกและขอหมอนใบนั้นคืนแลกกับหมอนใบใหม่ อาตมาภาพก็อดขำไม่ได้ ตอนเช้าเฝ้าเจ้าพระคุณสมเด็จ มีรับสั่งเล่าว่า หมอนใบนี้ดีมันแน่นมากหนุนหลังก็รู้สึกสบายดี เจ้าพระคุณสมเด็จโปรดที่จะทรงดำเนินตรวจวัดเป็นการออกกำลังกาย แต่บางครั้งต้องมีคนชักชวนถึงจะเสด็จ ครั้งหนึ่งตอนทูลลาก็กราบทูลถามว่า ฝ่าบาทไม่เสด็จตรวจวัดหรือ ขณะกำลังจะทูลลากลับ เจ้าพระคุณสมเด็จมีรับสั่งว่า รอเดี๋ยวก่อน แล้วกดกระดิ่งเรียกเด็ก แล้วก็เสด็จรอบวัด เข้าคณะนี้ออกคณะโน้น ตอนผ่านพระอุโบสถทูลถามประวัติพระพุทธปฏิมาที่ประดิษฐานในพระปรางว่าองค์นี้องค์นั้นมาจากไหน เสด็จไปเรื่อยๆและเล่าเรื่องมาตลอด พอเสด็จกลับถึงตำหนัก สมเด็จมีรับสั่งว่า รู้สึกค่อยยังชั่ว วันหนึ่งขณะที่เจ้าพระคุณสมเด็จกำลังลงพระนามในปริญญาบัตรของมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งจะมีพิธีประสาทปริญญาให้กับผู้สำเร็จการศึกษาในวันต่อไป มีรับสั่งว่า ไม่ชอบเซ็นชื่อยุกยิกอ่านไม่ออก ต้องเซ็นชื่อให้คนอื่นอ่านออก ขณะนั้นเจ้าพระคุณสมเด็จทรงถาม กันตะชอบเซ็นชื่อยุกยิกหรือเปล่า แล้วทรงพระสวน สรุปว่าสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก มีพระคุณมากมายหลายอย่าง มีทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติ และมีอารมณ์ขันรวมอยู่ในพระองค์ท่าน มีพระเมตตาสำหรับผู้ที่ดั้นด้นมาไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนของตน ผู้เขียนในฐานะศิษย์ผู้สำนึกในพระเมตตาคุณขอให้พระองค์ทรงเจริญในธรรมเป็นนิจเทอญ บทความจากวารสารพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกฉบับพิเศษโดยพระอาจารย์กันตะสีโล แครอล บิลบี